ญนักแสดงและผู้จัดผู้เขียนทุกๆอย่างจากมีไมวาย มาแล้วเริ่มด้วยพี่เมย์ของเราเลยนะคะผู้บริหารบริษัทมีไมวายจำกัดและเป็นนักเขียนด้วยนะคะ รวมถึงน้องๆนักแสดงด้วยจากบรรยากาศรักค่ะ มาแล้วนะคะ bossnoeul fortpeat เดินออกมาต้องกรีดแบบเสียงไม่หยุดนะกรีดเสียงไม่หยุดนะ พี่เมย์จ๋าพี่เมย์เชิญตรงนี้ถ่ายภาพครับ โอเคพี่เมย์หยุดเลยถูกต้อง เธอเจอพี่เมย์บ่อยมากวันนี้ก็คือสวยมากเนาะถูกไหม โอ้ไม่ธรรมดานะ โอเคพี่เมย์เชิญได้เลยค่ะ โอ้โห นี่คือนักเขียนผู้จัดหรือว่านักแสดงคะ
ขอเป็นผู้จัดนะนักเขียนละกันค่ะ
นะคะเดี๋ยวเขียนให้น้องๆได้แสดงอยู่แล้วนะคะอ่ะเรียกว่ามือทองจริงๆสำหรับพี่เมย์ของเรา รอน้องๆสักครู่เดียวเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมน้องเลยเนาะ
ดีใจนะคะเนี่ยวันนี้ได้เจอกัน
เดี๋ยวเราต้องได้เจอกันนะ โอเค อ่ะ bossnoeul เดินมาเลยจ้า กลับไปแล้ว <laughs> กลับไปแล้วอ่ะ กลับไปไหน bossnoeul ไม่ฟัง <laughs> ดึง คุณบอสจ๋าคุณโนอึนจ๋า เธอเขาไม่ฟัง <laughs> พยายามแล้วค่ะ อ๋อ เขาจะถ่ายรวมถูกไหมล่ะ พี่เมย์แล้วเราล่ะ <laughs> นะนี้เลย อ่ะถ่ายภาพพี่เมย์ค่ะตรงนี้มี FT นะฮะ บอกเลยว่าบรรยากาศรักเนี่ยถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วแต่แฟนๆฟินไม่จบเนาะ
ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยที่แบบให้การสนับสนุนและเอ็นดูน้องๆทุกคน
ใช่ไหมงั้นต้องฝากติดตามน้องๆไปเรื่อยๆนะทุกคนโอเคนะรักกันไปเรื่อยๆนะเก่งมาก มาแล้ว ข้างหลังเขาคุยอะไรกันเหมือนข้างหลังเขาคุยวิ่งวิ่งวิ่งกันพี่เมย์
เขางุงงิงงุงงิงกันอย่างนี้ตั้งแต่ตอนมาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่างุงงิงอะไร
ตลอดเวลาหลังกล้องหลังอะไรห้องแต่งตัวเป็นแบบนี้
แบบนี้เลยหน้ากล้องยังไงหลังกล้องอย่างนั้น
ใช่มาไม่ธรรมดาคู่นี้อ่ะ bossnoeul นะคะอ่ะ fortpeat ออกิด เรียนเชิญจ้าสีหนุ่มจ้าเรียนเชิญจ้า มารวมถึงพี่เมย์ด้วยป่ะเราเดินกันไปก่อนเลยนะคะ ไม่ธรรมดาสวัสดีจ้าไม่ธรรมดา เอาสิเอาสิเออเออเออ อะไรนะอะไรนะ โอเคอ่ะมาพี่เมย์ค่ะแนะนำตัวเริ่มก่อนเลยสำหรับเรานะจ๊ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์อรวรรณวิชยวนกุลค่ะ เป็นผู้จัดนักเขียนแล้วก็คนเขียนบทของมีไมวายค่ะ
ว้าวต่อไปต้องคู่นี้เลย bossnoeul
สวัสดีครับ ผม bosschaikamon จากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
สวัสดีครับ โนอึลณัฐรัตน์จากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
สวัสดีครับ ผม peatwasuthorn จากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
สวัสดีครับ ผมฟอร์ดธิติพงศ์จากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
นี่เลยเราทั้งหมดมาในคอนเซปต์ Beyond Green นี่วันนี้เราเขียวกันมาคุณโนอึลคุณเขียวสุดเลยในทีมยังไงฮะ
กลัวเขียวสู้คนอื่นไม่ได้
อ๋อก็เลยเขียวมาเลยตรงนี้นะคะส่วนคุณบอสตรงไหนดีจ๊ะ
อยากเห็นตรงไหนเขียว <laughs> ตรงนั้นก็เขียวครับหมายถึงเสื้อผ้าหมายถึงเสื้อผ้า
ใจหายนะอ่ะฟอร์ดพีชจ้าตรงไหนเขียวจ้าอ่ะฟอร์ดก่อน
หัวใจเราสีเขียวครับ
หลักiQIYIรวมถึงแฟนๆiQIYIด้วยอ่ะพี่จ๋า
เราใจเดียวกันครับใจสีเขียวเหมือนกัน
งงมากเอาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะเขาทำเองเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะมาร่วมงานกับiQIYIด้วยอยากให้พูดถึงอะไรถึงiQIYIนิดนึงค่ะ
ก็อย่างแรกคืออยากขอบคุณทาง iQIYI ครับที่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือให้บรรยากาศรัก
ค่ะ
The Series ได้ on air แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้เป็นที่รู้จักกับทุกคน แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยในที่นี้รวมถึง inter fan ด้วยคือได้รักบรรยากาศรัก The Series ของพวกเราครับ แล้วก็วันนี้ก็ดีใจมาก ๆ ที่ทาง iQIYI ได้เชิญพวกเรารวมถึงพี่เมย์มาในงานในครั้งนี้ครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณ
เออ
iQIYI นะคะ ที่เป็น partner ดีๆ ของ Me My Why ค่ะ ที่เราได้ทำงานร่วมกันมาก็ปี 2 ปีแล้วค่ะ ก็อยากจะเติบโตไปพร้อมกับ iQIYI แล้วก็อยากให้ iQIYI เนี่ยค่ะ เติบโตไปยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นในทุกๆ ปีเลยค่ะ
นะคะ วันนี้อยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งจังเลย เราทุกคนร้องพร้อมกันได้ไหมคะ ได้ไหมอ่ะคุณเริ่มเลย Happy birthday to you
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
นี
เฮ้สุขสันต์วันเกิดพี่พีทคร่ับ
นะคะถือว่าก็เป็นวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดเนาะของน้องพีทด้วยไงต้องอวยพรให้หนูมีความสุขมากๆนะคะ เป็นตัวแทนเลยของทุกๆคนเลยนะคะ เรียกว่าน่าจะเป็นงานที่หนูได้จดจำเลย เพราะว่าซีนใหญ่เลยนะคะอยากจะบอกอะไรแฟนๆไหมเพราะวันนี้นอกจากแฟนๆที่มารอตรงนี้ เมื่อกี้ดิฉันเห็นรถแห่เป็นวันเกิดของคุณค่ะ
อยากขอบคุณทุกคนที่ support กันมาตลอดแล้วก็วันนี้เป็นปีแรกที่วันเกิดผมที่มันยิ่งใหญ่มาก แล้วก็มีคนมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเยอะมากวันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วก็ไม่คิดว่าณตรงนี้จะมีคนร้องเพลง Happy Birthday ให้ครับขอบคุณจริง ๆ ก็หลังจากนี้ผมรู้ว่าแบบมีคนแบบว่าพี่ๆทุกคนทำเซอร์ไพรส์ทำโปรเจกต์ให้เยอะมากก็จะหาเวลาไปเก็บให้ครบครับไงก็ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมีไมวายด้วยนะคะ เยี่ยมมากลำดับต่อไป